ครับสวัสดีครับผมเบิร์ดกิ่งทองใบหยกนะครับวันนี้ มาดูข้าวโพดนะครับที่ทางเราได้ใส่แร่ภูเขาไฟเลดลาวานะครับแล้วก็ ฉีดด้วยกิ่งทองสูตรสองนะครับโดยไม่ใช้ เคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับมาดูต้นกันนะครับนี่ ต้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม อ่า นี่นะครับวันดีวันนี้มารับลูกนะครับก็เลยลงมาถ่ายเองเลยว่าอืมมันจะเป็นยังไงนะครับ เราอยากรู้เหมือนกันนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไร หลังเราจากเราใช้แล้วนะฮะ รู้สึกว่าดินจะนิ่มมากเลย ดินเดินนิ่มเลยนะไม่มีแข็งนะครับ นี่นะครับดูต้นนะครับอวบอวบ นะครับ ดีมากนะครับวันนี้ก็เลย เดินมาดูผมเดินยุบเลยเนี่ย เราจะไปคุยกับคนตัดต้นกันนะครับว่าเขาตัดต้นดงของป้า มันเป็นยังไง นะครับ นะครับ